สวัสดีครับอยู่ช่องฟิล์ม นราธิปลำเพลิน OFFICIAL นะครับผมเต้ยล่าเรียบร้อยครับ เก็บของเรียบร้อยนะครับผมกำลังเดินทางไปที่รถนะครับกะเราก็สิไปฝึกตอนเด้
ฮะเดี๋ยวพี่พี่เรื่องมีจะคุยด้วยเลยอีฟิล์มไปไหนฟิล์มไปนั่งตรงโน้นเร็วๆมีเรื่องคุยด้วย
มีเรื่องสำคัญ
รวมสำคัญ เอาตังค์มายืมหน่อย
คนละสองพันเนี่ยหกพันพอดีนี่
โอ๊ย
สิไปจ่ายค่างวดรถสันเด้สิถูกยึดแล้ว
ยังเกาะยังเกาะ
บออีปายว่า
เอาเงินมายืม
อีปายกับเบือกันอีปายหนาวเบือว่าหันนี้
เอาเงินมายืมเดี๋ยวคนละสองพัน
งงงงเลย
กูจะแซ่บแท้ก๋วยเตี๋ยวหิวหิว
เนี่ยเดี๋ยวหกพันพอดี
เอาสั่งสั่งเร็วๆ
แม่เซเล็กน้ำตกจ้าหมู
อุ้ยโอ้ยนัวแคบหมูหามเลย
แมน
เอา
สองเด้อครับ
ก็ไม่มีแคบหมูอยู่
ว่า
อีแกตกใจแฮงมันอย่างน้อวะ
เอาเนี่ย
ฮะบอกกูบ่ยืมหน่อยหน่อยโพด
เอาเอาคืนซะก่อน
เอา เอาพี่ปอยืมสองพันอันนี้มันสามพันกว่าพอดี
บอค่ะรถความงวดรถสองหมื่นยังไม่ต้องกูไปหายืมซะอีก
นี่เดี๋ยวไอเปียวสิเหลือไอเปียว
ไอ้เปียวนี่บักหลายหนึ่งมาไล่
พี่น้องเบาเหรียญเสียด้วยครับ ผมมีเงินอยู่ในบัญชีประมาณสองล้านห้า
สองล้านห้า
อืม
ปิดงวดเลย ปิดงวด ปิดงวดปิดงวด
สองล้านห้ากูฝัน
นี่ล้านหนึ่ง
เอาอีฟิล์ม
ปาร์ตอันนี้
พี่เปาเห็นมันใส่ชุดหนูหรือยัง
เห็นแล้ว
นี่แล้ว
เห็นแล้ว สรุป สรุปกูได้ลูกสาวใช่ไหมนี่
สรุปก็คืออยากใส่นั่นแหละ
ลูกสาวสองคนค่ะ
ความจริงก็คืออยากใส่เต้ยขึ้นเต้ยลานั่นแหละ
กูบอกว่าให้ถึงเวลาใส่แบบนั้นว่า
แต่กลัวเขาหักตอน
บออ๋อวันนี้รู้อีปลายลาใช่ไหมก็เลยอยากใส่ขึ้นแทนอีปลายใช่ไหม
บอก
เออ
พอดี blocking อีปลายมันละมันว่างนะ
ให้มันไปลองสาวน้ำท่อน้ำหนูอยู่
ก็ไปเลย ไป มันใส่ใส่แฮพีดใส่อหย่างแบบเลือด
ดู
เต็มหยดเนี่ย
มันงามกว่าเธอผลไป
งามกลัววิแรงอยู่นะอีปลายแรงอยู่ แต่ว่าเขาก็สวยจริงแหละ
มันสวยกว่าจริงๆ
ปลายต้องให้เขา สวยกว่าสวยกว่าอีปลายจริงอีฟิล์มน่ะ
เออ
เลยประสั่นลูกสาวแม่เนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
อีเปียวแบกเมลเดี๋ยวของน้องนี้นี่
เดี๋ยวเว้นเดี๋ยวเขาเต็มใจ
พูน
บอมาเต็มใจไทยอีหลีแหละย่างไปเต้นนั่นเต้นนี่ย่างนี่เขาบ่ฮู้
อะไรเงี้ย
บอตั้งสิไปหาพี่เปาอย่างเดียวเดิ
แต่ไม่หากูแต่ว่าอยู่ในเต้นน่ะคือประมาณสิบคน
แม่นหลายคนแฮงบ่รู้ไงว่ามันหลายคนปานนั้น
บ๊ายบาย
เลยเคยไปอีฟ้าไปอีแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์
ที่หนึ่ง
อยู่ตรงเวทีมันฉ่ำด้วยอีมัน
เออ มันหนาหนาหักแดหนา
มันนวลเนาะ
กดรังสิมันต์บุรพา
มันหนามันนวล
นั่งแต่งหน้าสวยเด้น่ะ
มันแต่งหนาหักหนาหัก
นั่งแต่งหน้าเองเหรอ
ตอนนี้คือผักผักนี่คือแบบไม่ไหวนะทุกคนก็คือแบบ ร้านผัก
สงสัยพี่เปาเครียดว่างแรงบ่ได้กินผัก
เออเครียดอีดีอะบอกกับบักฟิล์มกับบ่ได้กินแซ่บอยู่แต่ว่าบ่บ่เลิศ
คือยังเครียดบ่ได้กินเลย
ก็บ่แซ่บก็บ่แซ่บ
เราต้องบริการลูกค้าให้มัน
จริง ๆนะคนขายของมันต้องพูดเพราะๆสิจะมาพูดไง
ใช่ ออเดอร์หลายกันต้องดีใจแต่ว่าก็ต้องเอาให้มันเป็นทีละคนทีละคนไป
ถูกต้อง
เดี๋ยวจะถือไม่อัดคลิป
ลมพัด
สายยาย
ตอง
ก๋วยเตี๋ยว เอาขึ้นสิบายบาย
พี่เปาเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะ
จ้าน้ำบ่ลูกไป
ไป
กินยาเด้อ
บ๊ายบาย
มียากินไป
ไปไปนะ
พักผ่อนเยอะๆ กินข้าวกินยาด้วย
ไปนอนโรงพยาบาลบ่หนูยักสองคืน
น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
หมื่นกว่า
โรงพยาบาลประสาทรักบ่หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า ท้อเลย
น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาล จะมาน้ำตาลอะไร
เอาน้ำตาลมาให้หน่อย
พี่เปียไม่กินเหรอ
อยู่อยู่แถวนี้เขาพูดไทยไง
โอ้ย
ถ้าใครไม่กินก็ไปขับรถมารับพี่ตรงนี้ไป
เออ ใครไม่ได้กินอ่ะ ก็ไปขับรถสิ
ไอ้หนูไปขับให้ พี่เกียวกินแทนหนูหน่อย
ฮะ ขับไปได้แต่ว่าประกันจะรับเคลมไหม เพราะว่าไม่มี
โว้ย
ไปหัดขับมาได้แล้ว
ใหญ่จนผมสิงอกแล้วบ่แห้ง
ผมจริงอกับพ่อแห้งยังไม่มีใบขับขี่อยู่
อืม
ใครวะ
บ่
ใครเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ โอ๊ย
โอ้ย
หาหมองตั้งหมองอื่นแน่กระปุกกระแป๊กนะได้ลายๆนะหาตังค์
ไปกับแป๊ก
นี่
อันนี้เบอร์
กูแล้ววันนี้อาบน้ำตัวสานี่เด้อ
โตนสระไปเลยค่ะ อุ้ยแต่ว่าสาบักไงเลยเลยนะคะ
คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรวะ พี่เปาเรียกมาเคลียร์ด่วน มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
อันนี้คลิปสั้นแมันบ่แต่ว่ายาว
กดแต่ละกดเสียคลิปเลี้ยวอะล่ะแต่ว่ามันกลายหก
กินก๋วยเตี๋ยว
มันไกล
นาทีแล้ว
คือว่ากระเป๋าบ่โกเสีย
มันเสียไปเสร็จมันเอาวางมาใส่อะ
โอ้ไข้เป็นด้วย น้อน้อเคยว่าจั่งซั้นแหละ
เฮ้ย บอก
เห็นเธอ
เป็นเธอ
เห็นเธอ นุ่งกางเกงยีน
เห็นท่า
บอลต้องเสียงใหญ่ดิเดี๋ยวรอ ควรห้วยห่วย มาเด้อครับ กินก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเช้าครับ ร้านใดก็บ่เฮ็ดครับส่ำ
ชั่วโมงหนึ่ง
ปีนี้บ่ได้พ่ออีสร้างเลยบ่ได้ล้ำครูบ่ได้ขึ้นฉากพร้อมกันกับมัน
ตีห้าครึ่ง
ก็เลยบ่มีเพลง สาวเลย
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะป้าบอย
จ้ากินข้าวแม่ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ป้าบอย
มันหนาขึ้นมายิงเด้ขึ้นแม่ติ๋มกุสุมาเดียว
แล้วฉีดอะไร
อืม
มันเติมเต็มเนาะ
คอเวอร์แม่ติ๋มกุสุมา
ร้องเพลงบ่ม่วนเดะ
เอาแม่ลองให้มันบ่
อืม
ยังเกาะลมพัดพัดตอนมาอะไรเกาะและตามคลอง
สาวลำคลองสระบุรี
สระบุร
สระบุรี
ี
อืม
ดังมาวีวีน้องดอพี่ที่ผู้ยอดด้วย
เออไม่มีเออ
บ่อะไรไปหาอย่างอาจารย์อำนวย
เออ
ให้อายอำนวย หัวใจคืนมา
อืม
บ่ บ่แม่น นางบ่รู้เนื้อ
น้อง
แม่น
พี่ฝ่ายก็ลองช้ำเลยมื้อนี้
ยิ่งกว่า
ก็เลยลาตามคลองสระบุรี
มีฮอดอาจารย์อำนวย
จันอำนวยพ่อมีน้ำอัดลมไหมคะใส่แก้ว เอาเอาเป๊ป
เอาน้ำแดงเนี่ย
อือ แคบหมู
เป๊ปซี่
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะแม่
กึดเกื้อนกึดเกื้อนนะ
กรอบบ่
กรอบ
ตับ กินตับไหมอะ
ก็ยังไม่กินตับเหรอ
มันแบบมันคาวอะ
ผักเพราเหรอ
อืม
มื้อนี้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เออนี่เดี๋ยวมือเลยดูภาพ
แต่ว่ามันก็อร่อยนะ
มันเบื่อเว้ย
บ่เบื่อดอกได้อยู่
หนูมัก อยู่บ้านหนูแฮ่งแซ่บ
อยากกินก๋วยจั๊บ
บ้านปอพาน
ครับอันนี้ค่ะ
เป็น อยาก อยากหายไข้เลยไหม
โหระ โหระพา
อืม
ไปแล้วครับพี่น้องบาย
ไปแล้วครับพี่น้อง บาย